ข้อ ยี่สิบสอง นะครับ เอ่อจากสมบัติของค่ากลางนะครับ จะ เอ่อถ้าข้อมูลทุกตัว ถูกปรับโดยการบวกลบคูณหารนะครับ แล้วค่ากลางจะเปลี่ยนไปด้วยสูตรเดียวกัน ถ้าคะแนนของทุกคน ถูกคูณด้วย สอง แล้วบวกด้วย สิบ แล้ว x ของข้อมูลที่ปรับใหม่จะเท่ากับ x เดิมคูณ สอง แล้วบวกด้วย สิบ นะครับ เท่ากับนะ แป๊บนึงนะครับทุกคน เท่ากับ สามส่วนสามสิบ แล้วก็มาส่วน สอง อีกทีหนึ่งนะครับ บวกด้วย สิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาเริ่มวิธีทำนะครับ ก็ ให้คะแนน ให้คะแนนก่อนปรับมีค่ามากสุดเท่ากับ x max นะครับ และน้อยสุดนะครับ น้อยสุด และน้อยสุด มีค่า x min นะครับ คะแนนหลังปรับจะมีค่ามากสุดเท่ากับนะครับ สอง x max นะครับ บวกด้วย สิบ และมีค่าน้อยสุดนะครับ ขออนุญาตเขียนอย่างนี้นะ และมีค่าน้อยสุดจะเท่ากับ สอง x min นะครับ บวกด้วย สิบ นะ ดังนั้นหลัง ดังนั้นคะแนนหลังจากปรับนะครับ จะมีพิสัยเท่ากับ ขออนุญาตมาค่ามาทำตรงนี้นะ เท่ากับ สอง x max นะครับ บวกด้วย สิบ นะครับ ลบ สอง x min นะครับ โอเคนะทุกคน สอง x min บวก สิบ ข้อไอลงมาบรรทัดถัดไปนะครับ สอง x max นะครับ สอง x max บวกด้วย สิบ ลบ สอง x min นะครับ ลบด้วย สิบ นะครับ สอง x max ลบ สอง x min นะครับ y สอง x min โอเค เท่ากับ สอง แล้วก็เติมวงเล็บนะครับ x max นะครับ ลบ x min นะครับ จะเท่ากับ สอง วงเล็บด้วยพิสัยเดิมนะครับ เดิมเท่ากับ สอง ส่วน สิบ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ คะแนน ดังนั้นนะครับคำตอบคือคำตอบนะครับ คำตอบ คือ เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ และ ยี่สิบ นะครับ ข้อนี้จึงตอบข้อ สอง ครับผม ขอบคุณครับ